กรณีไบโอไทยถูกฟ้องหลังเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการระบาดของปลาหมอคางดำว่าโยงกับฟาร์มของเอกชนรายใหญ่หรือไม่ทำให้สังคมออกมาตั้งคำถามกับกรณีที่เกิดขึ้นนะคะว่านี่คือการฟ้องเพื่อปิดปากหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า SLAPP หรือไม่ แล้วถ้าใช่จริงๆ ถึงเวลาหรือยังที่ประเทศไทยนะคะ จะต้องมีกฎหมาย Anti-SLAPP จริงๆ เพื่อปกป้องสิทธิของประชาชนในการตรวจสอบค่ะ SLAPP ย่อมาจาก
Strategic Lawsuit Against Public Participation.
ก็คือการดำเนินคดีเชิงยุทธศาสตร์เพื่อระงับการมีส่วนร่วมสาธารณะ เป็นการฟ้องร้องโดยมีวัตถุประสงค์หลักก็เพื่อระงับหรือว่าขัดขวางนะคะ การวิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นสาธารณะค่ะ ซึ่งลักษณะของการฟ้องไม่ใช่การฟ้องครั้งเดียวจบนะคะ ข้อสังเกตที่เกิดขึ้นก็คือ มูลการฟ้องเนี่ยจะเบา ตัวเลขค่าเสียหายในการฟ้องจะสูง บางคดีต้องเดินทางไกล ความตั้งใจอาจไม่ใช่การชนะในชั้นศาลค่ะ แต่ตั้งใจที่จะหยุดกระบวนการ เนื่องจากว่าต้องใช้เวลาและเงินที่ใช้ในระยะการต่อสู้คดีค่ะ ทั้งหมดที่กล่าวมาส่งผลทำให้น่าจะเชื่อได้ว่านะคะ เป็นลักษณะของการฟ้อง SLAPP เพื่อกลั่นแกล้งค่ะ ขณะที่ก็มีรายงานว่า CPF บริษัทที่ยื่นฟ้องไบโอไทยก็ยืนยันนะคะว่านี่ไม่ใช่การฟ้องปิดปาก แต่จากลักษณะของการฟ้องคดีนี้นักวิชาการนักกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อม อย่างเอ็นลอหรือว่าสมาคมนักกฎหมายสิทธิมนุษยชน และองค์กรระหว่างประเทศก็บอกนะคะว่ากรณีนี้เข้าข่าย SLAPP ค่ะ ที่ผ่านมามีความพยายามในการยกร่างกฎหมายต่อต้าน SLAPP นะคะ และทางปปช.ก็เพิ่งจะมีกฎหมายฉบับนี้ค่ะ แต่หลายฝ่ายก็มองว่ากฎหมายของปปช.เนี่ยกล่าวถึงเพียงคดีของการคอร์รัปชันนะคะ ไม่ครอบคลุมถึงคดีสิทธิมนุษยชนในสิ่งแวดล้อมค่ะ อาจารย์สารุณีอาชวานันทกุล นักวิชาการอิสระและผู้ที่เคยถูกฟ้อง SLAPP นะคะ ก็เคยให้ข้อเสนอไว้ว่าในช่วงที่กฎหมายยังไม่ครอบคลุมเนี่ยเราจะต้องทำแนวปฏิบัติหรือข้อกำหนดรายการตรวจสอบให้กับศาลว่าหากคดีไหนเข้าข่าย SLAPP สามารถที่จะพิจารณาไม่รับฟ้องได้ รณรงค์ให้องค์กรที่ทำงานเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนเนี่ยเช่นไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติทำเอกสารอธิบายให้กับบริษัทประกาศนโยบายเรื่องของสิทธิมนุษยชนก็คือนโยบายที่จะไม่แก้แค้นหรือว่าตอบโต้คนที่วิพากษ์วิจารณ์ค่ะ ต้องบอกว่าสิ่งนี้มีแบบแผนและธรรมเนียมการปฏิบัติกับบริษัทในต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งในประเทศไทยเองก็มีนะคะ แต่ว่าก็ยังน้อยอยู่ค่ะ อีกหนึ่งข้อที่เป็นข้อเสนอก็คือ การทำสัญญาประนีประนอมยอมความ โดยมีเนื้อหาที่ส่งเสริมให้ทุกคนรู้สึกสบายใจเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นคดีความค่ะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ การมีกฎหมายฉบับนี้นอกจากจะลดการสูญเสียแล้วก็ยังทำให้ประชาชนกล้าที่จะลุกขึ้นมาตรวจสอบในประเด็นสาธารณะมากขึ้น อีกทั้งหากตรวจสอบได้ว่าการฟ้องดังกล่าวเป็นการฟ้องเพื่อกลั่นแกล้งหรือว่าปิดปาก ผู้ที่ฟ้องก็จะต้องรับโทษด้วยค่ะ